ติดตามความคืบหน้ากันก่อนนะครับกรณีที่คุณอายิซะดะสงนะฮะที่เป็นคนพิการประเภทสามนู่นนะฮะที่จำได้อยู่ที่โกตาบารูนะครับที่ขอความช่วยเหลือรถวีลแชร์ใช่ไหมอายิซะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างวันนี้ได้รับ
สบายดี
ได้รับรถวีลแชร์หรือยัง
สบาย ฮะ
ได้รับรถวีลแชร์หรือยัง
ยะ ได้แล้วค่ะ
ตกลงคุณอายิซะได้คุยกับเราเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนะคุยกับผมเนี่ยนะนะ
ค่ะ
แล้วทางท่านปลัดส่งเจ้าหน้าที่ไปดูแลหรือยัง
มาแล้วค่ะ
มาแล้วนะแล้วก็มีเจ้าหน้าที่เขาไปสำรวจมีอะไรบ้างอ่ะคุณอายิซะบอกเขาอะไรบ้าง
แต่ว่าบ้านนี่แหละค่ะ ก็ พอดีเขาให้ทำบ้านน่ะ ที่เอาไว้
เขา เขาไปสำรวจบ้านนะ
รถเครื่อง ค่ะ
แล้วก็ดูแลแต่ตอนนี้ก็คือรถวีลแชร์เนี่ยนะครับนะของที่ทางสื่ออาสาประชาชนเนี่ยนะครับนะส่งผ่านต่อไปยังทางท่านปลัดเทศบาลนันทิดา
ให้เขาปิดไลฟ์สดดีครับ
ชัยลาภนะครับ นะฮะ
ค่ะ
นะตอนนี้ก็ท่านท่านปฏิบัติหน้าที่ในฐานะของท่านนายกเทศมนตรีตำบลโกตาบารูนะครับนำ
ค่ะ
นำไปส่งมอบให้นะคุณอายิซะนะ
ให้คุณอายิซะปิดไลฟ์สดครับ
ค่ะ
แล้วก็ปิดลำโพงคุยปกติครับ เสียงมันสะท้อน
คุณอายิซะ
ค่ะ
ต้องออกมาไกลๆหน่อยเพราะว่ามันเสียงมันสะท้อนจากจากที่ไลฟ์สดนะครับ
อ๋อ ค่ะ
อ่า
แล้วก็คุยปกติอย่าเปิดลำโพงครับ
จะ
คุยแค่ลำโพง
อ่าไม่ต้องเปิดลำโพงนะมาคุยคุยกับผมเนี่ย
ไม่ได้เปิด
อายิซะได้ยินไหมทีนี้
ได้ยินค่ะ
ตอนนี้นะครับเราอยู่กับทางท่านรองกรรมการผู้จัดการใหญ่สำนักตรวจสอบภายในบริษัทไปรษณีย์จำกัดนะครับท่าน
ค่ะ
ท่านขจิตการเดชสวัสดีครับท่านท่านรองกรรมการผู้จัดการใหญ่ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ออกอากาศพร้อมกันนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
กับทาง
ครับผม
คุณอายิซะที่เป็นคนพิการประเภทสามครับนู่นนะฮะอยู่โกตาบารูแล้วก็ขอความกรุณามาทางสื่ออาสาประชาชนได้เรื่องของรถวีลแชร์และก็รับความกรุณาเมตตาจากทางท่านรองกรรมการผู้จัดการใหญ่นะครับท่านขจิตเนี่ยเป็นธุระจัดส่งไปให้ไปที่เรียบร้อยนะครับท่านท่านรองครับ
อ๋อ ครับครับ ครับ <laughs> เป็นไงครับสภาพเรียบร้อยสมบูรณ์ดีนะครับทีมงานผมจะส่งให้เรียบร้อยนะอ่าโอเคจะได้ไว้ใช้ประโยชน์เนาะคือผมอะเป็น
สมบูรณ์ดีค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
โซ่ข้อกลางจริงๆอาจจะมีเจ้าของตัววีลแชร์ด้วยใช่ไหมอ่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
รอบนี้น่าจะเป็นของของของเฮียก็ใช่ไหมของพี่อะไรนะ
ของใช่ครับของของโก
เออเออใช่โก
นะ ที่เป็นเจ้ามูลที่ฮะ
ใช่ใช่ อ่าโอเคได้นะครับ
แล้วก็ส่งมอบมาให้แล้วพอส่งมอบวันนั้นก็มาส่งมอบให้เรียบร้อยแล้วพอดีมันต้องเป็นเรื่องของ การส่งต่อทีนี้มันไม่ใช่ใกล้ๆฮะนี่ฮะจากกรุงเทพเนี่ยไปนู่นนะโกตาบารูนู่นนะฮะ
<laughs>
นี่ได้รับความเมตตาจากไปรษณีย์ไทยจำกัดนี่แหละอากูเมาก็ส่งมามอบให้
อ่าไม่เป็นไรทั่วทั่ว ครับผม ครับผมของไปรษณีย์ไทยมีบริการทั่วประเทศไทยแล้วครับก็ยินดีช่วยเหลือแล้วก็ให้บริการโดยเฉพาะรายการสื่ออาสาของพี่ออนุมาเนี่ยผมประมาณตัวว่าเป็นโซ่ข้อกลางรับช่วยอยู่แล้วทีนี้ถ้าสินค้าไปถึงเอ่อตัวอุปกรณ์ไปถึงเรียบร้อยก็ดีใจด้วยนะครับใช้ประโยชน์ได้นะครับ ไม่ขาดเหลืออะไรเนาะ
คุณอายิสะ คุณอายิสะครับ
ดีค่ะ
ได้ยินที่ท่านรองกรรมการผู้จัดการใหญ่ถามไหม ของรถไปถึงเรียบร้อยใช้ได้ดีเลยไหม
ได้ยินค่ะ ใจดีเลยค่ะ
มีอะไรอยากจะฝากบอกท่านรองกรรมการผู้จัดการใหญ่บ้าง
อืม
จะบอกว่าทำนี่แหละ จะขึ้นบันไดลงบันไดนี่แหละ
นะ
อืม
จะไปที่ ห้องน้ำไม่ได้นะ
เดี๋ยวทางทางท่านปลัดท่านปลัดนันทิดาชัยราบส่งเจ้าหน้าที่ไปสำรวจเรียบร้อยแล้วอันนั้นเป็นเรื่องของการดำเนินการในพื้นที่นะ
อ่า
นะท่านอายิสะท่านอายิสะนะ
ครับผมก็ ประสานงานช่วยกัน
ค่ะ
ทุกๆฝ่ายครับ
ครับ ครับ
อืม
แล้วก็ขอบคุณทางอากูเมาด้วยอากูเมากิติธน
ค่ะ
เออใช่ใช่
วัฒน์เจ้าโกนันนะนายกสมาคมศิษย์
ใช่ อ่า
พ่อปู่เจ้าเจ้ายี่กอหงนะส่งเสริมความสามัคคีที่ส่งมอบรถวีลแชร์มาให้แล้วก็รบกวนได้ทางกรรมการรองกรรมการผู้จัดการใหญ่นะครับท่านขจิตการเดชเนี่ยนะท่านเมตตาส่งไปให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับนะ
อืม ครับผม
ค่ะ
ครับท่านมีอะไรอยากจะฝากบอกพี่น้องประชาชนที่รับฟังขณะนี้เชิญนะครับท่านรองขจิตครับ
ครับผมก็ ในนามของบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดนะครับเราเป็นผู้ให้บริการด้านการขนส่งทั้งพัสดุและก็จดหมาย ทีนี้ว่าในกรณีที่ ประชาชนคนไทยเรามีอะไรที่ต้องเกื้อกูลกัน มีอากูเมาเป็นต้นทางมีทางสื่ออาสาของพี่อนุมาเป็นกลางทางก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับแล้วก็ทางพื้นที่ด้วยนะฮะก็ดีใจแทนผู้รับที่ปลายทางด้วยนะครับก็เป็นการอนุเคราะห์ช่วยเหลือกันทุกฝ่ายนะฮะก็
อืม ค่ะ ค่ะ
ด้วยความยินดีนะครับก็ขอขอบคุณด้วยที่ทางพี่อนุมาก็ให้โอกาสกับทางไปรษณีย์ไทยเข้ามามีส่วนร่วมครับผม
ค่ะ
คุณอายิซะดีใจมากๆเลยนะครับอายิซะนะ
ดีใจ ดีใจมากๆเลยค่ะ
เอาละครับ
อืม
ขอบพระคุณมากนะ
ค่ะ
โอเค
ครับ
ครับเราเราเราได้ยินเสียงหัวเราะของคนที่อยู่ไกลๆที่เดือดร้อนเราก็ดีใจนะท่านพิธีกรนะครับ
ค่ะ
ครับท่านครับ
ครับผมเช่นเดียวกันครับช่วยกันครับ
ขอบ
ดี
ขอบพระคุณครับท่านครับ
ดีใจมากๆเลยค่ะขอบพระคุณนะคะ
ครับผมครับ
ครับ
ครับครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
เช่นเดียวกันครับครับสวัสดีครับดู
ขอบคุณค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ท่านมีความสุขนะคุณอายิซะก็มีความสุขได้รับของเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ทางท่านปลัดนะเป็นตัวแทนนำรถ
<chuckles>
วีลแชร์นะฮะจากที่อากูเมานะฮะอากูเมากิติธนวัฒน์จาวโกนันนายกสมาคมศิษย์เจ้าศิษย์พ่อปู่เจ้ายี่กอหงส่งเสริมความสามัคคีมอบให้ผ่านทางรายการสื่ออาสาประชาชนช่วยคนพิการและก็ส่งมอบไปทางไปรษณีย์ไทยจำกัดนะครับท่านกจิตการเดชรองกรรมการผู้การใหญ่ส่งต่อไปท่านปลัดนันทิดาชัยลาภก็ทำหน้าที่นะฮะ นายกเทศมนตรีนะทำหน้าที่แทนนายกเทศมนตรีโกตาบารูนำไปมอบให้ทางอายิสะเป็นที่เรียบร้อยนะครับส่วนการดำเนินการเรื่องการช่วยเหลือการที่อยู่อาศัยก็จะดำเนินการต่อไปเป็นเฟสสองเฟสสามไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมที่ชมอยู่นะถ้าท่านไปพบเห็นคนพิการไป ดูแล้วคนพิการมีความจำเป็นต้องใช้นะแจ้งมานะครับที่สื่ออาสาประชาชนเบอร์โทรศัพท์นี่นะครับศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ห้า หนึ่งถึงสามนะครับที่เราจะช่วยเหลือนะครับทุกๆท่านเลยที่แจ้งข้อมูลเข้ามานะครับ ส่วนทางด้านนี้ย้ำอีกนิดหนึ่งก็บอกนี่นะใครที่ยังไม่ได้เสนอข้อคิดเห็นต่างๆผ่านทาง เฟซบุ๊ก เลยนะครับท่านสามารถจะส่งข้อมูลนะครับส่งข้อคิดเห็นเข้ามาผ่านทาง เฟซบุ๊ก นะครับไม่ว่าจะติดต่อเรื่องอะไรเป็นยังไงบ้างนะครับกระติกนี้นะครับเก็บความเย็นนะเก็บความร้อนได้จะมีโอกาสเป็นเจ้าของท่านด้วยทุกๆคนนะฮะจะมีการประกาศรายชื่อทุกๆ ครั้งนะครับนะหลังจากที่ทำรายการเสร็จนะครับ ส่วนเรื่องนี้นะเรื่องที่ย้ำกันนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของคนพิการเนี่ยนะครับถ้าหากว่าท่านมีความจำเป็นนะ เรื่องของอุปกรณ์การรถเข็นก็ตีไม้พยุงนะครับหรือว่า white walker ต่างๆเนี่ยนะที่มีความจำเป็นต้องใช้นะ ถ้าท่าน ติดต่อตรงไหนไม่ได้นะครับนะติดต่อมาที่นี่ฮะศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ถึงสามเนี่ยนะครับเรายินดีที่จะเป็นสื่อกลางนะครับประสานงานจัดหาให้นะครับแล้วก็อยากให้ทุกๆคนนะฮะ พี่น้องคนพิการหรือท่านที่ดูแลคนพิการก็ดีนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับนะอยากให้ได้ ความสะดวกทุกอย่างนะครับในการที่จะ เดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยนะครับตามภาพเลยนะฮะนี่เป็นรถเป็นรถวีลแชร์ที่อากูเมานะครับนะเตรียมส่งมอบผ่านทางสื่ออาสาเพื่อช่วยคนพิการนะครับนะอันนี้เป็นสิ่งที่ตั้งปณิธานกันไว้เพราะฉะนั้นนี่หลายๆคนครับแจ้งเปิดข้อมูลเข้ามาก่อนหน้านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ คุณหนึ่งหรือไทยนะครับที่ขอวีลแชร์นะครับที่ขอวีลแชร์มาให้ให้คุณแม่ก็ตามนะครับ ที่ว่าคุณแม่ ประคองตั้งงามวงเนี่ยนะครับเป็นคนพิการประเภทสามมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและบัตรคนพิการด้วย แล้วก็ยังไม่เคยได้รับการช่วยเหลือจากหน่วยงานภาครัฐนะฮะ ทางอบต.ก็เคยไปสำรวจนะครับแต่ก็ไม่รับการติดต่อมานะครับประสานงานมาที่อาสามาช่วยเพื่อคนพิการเนี่ยนะครับซึ่งทาง น้องจุ๋มน้องจีน้องจุ๋มเนี่ยนะครับนะประสานงานเข้ามาก็รับข้อมูลนะติดต่อกับไปหาท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพสังโคนะครับนะท่านนายกธินกรสุขเอี่ยมเดี๋ยวตรงนี้ก็ต้องไปตรวจสอบเพิ่มเติมนะฮะเพราะว่าตอนนี้ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยนะครับนะที่คุณหนึ่งฤทัยให้ข้อมูลมาเนี่ยนะครับนะเราได้ส่งต่อไปนะฮะส่งต่อไปที่อบต.และอบต.โพสังโคและนะเขาก็จะประสานงานเพิ่มเติม โดยที่ส่งเจ้าที่ไปดูไปดูที่บ้านเลย ไปดูที่บ้านเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็ตอนนี้คนป่วยอยู่ตรงไหนอะไรยังไงซึ่งคุณแม่ประคองตั้งงามวงเนี่ยอายุหกสิบสองปีเป็นคนพิการเนี่ยนะครับนะรักษาตัวอยู่ที่ไหนเขาจะไปตรวจสอบเพิ่มเติมเพราะว่าโรงพยาบาลเนี่ยโรงพยาบาลก็จะมีสพรพสตนะครับนะเจ้าหน้าที่รพสตจะลงไปเพื่อลงไปปุ๊บเนี่ยไปดูว่าเป็นถึงขนาดเป็นผู้ป่วยติดเตียงไหมอาการเจ็บป่วยมากเป็นยังไงนะครับกรณีแบบนี้แหละครับ ที่ทางอาสามาช่วยเพื่อคนพิการเขาดำเนินการให้นะครับแล้วก็ ทางคุณหนึ่งฤทัยปั้นงามวงนะฮะท่านก็เป็นลูกเนี่ยที่ พระผู้การตรงตรงไหนที่สามารถจะช่วยเหลือคุณแม่ได้แบ่งเบาภาระได้เนี่ยก็จะช่วยทุกทาง นะโชคดีนะยังติดต่อมาที่อาสามาช่วยเพื่อคนพิการได้นะครับนี่ช่องทางนี้ช่องทางง่ายที่สุดเลยนะเพราะฉะนั้น ประสานงานเข้ามาปุ๊บเนี่ยทีมงานคนขยันของเราเนี่ยครับก็ประสานงานไปตามช่องทางนะครับแล้วก็ไปที่หน่วยงานที่อันดับแรกเลยใกล้ตัวที่สุดนะใกล้ตัวที่สุดก็คือคุณธินกรสุขเอี่ยมนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพสังโคนะครับนะตอนนี้ทราบแล้วบอกว่าคุณแม่ตอนนี้ ตอนนี้นะครับทางคุณหนึ่งฤทัยปั้นงามวงเนี่ยพาคุณแม่อยู่ที่ยังอยู่ มาโรงพยาบาลนะโรงพยาบาลก็เป็นโรงโรงพยาบาลของทางอบตรพสตนะฮะที่โพสังโคเนี่ยนะครับแล้วก็ทางทีมงานของอบตนะรับข้อมูลแล้วนะครับจะลงไปเยี่ยมนะสำรวจพื้นที่สำรวจบ้านของคุณแม่นะคุณแม่ประคองเนี่ยนะครับนะที่อยู่บ้านเลขที่สามสิบแปดนะหมู่สิบสามตำบลโพสังโคอำเภอค่ายบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีเห็นไหมครับ นะพอรับข้อมูลอย่างนี้ก็ส่งต่อกันแบบนี้แหละครับที่ง่ายที่สุดเลยนะเพราะว่าทางเจ้าหน้าที่อบต.หรือเจ้าหน้าที่เทศบาลเนี่ยนะครับเขาจะลงไปสำรวจเพราะเขาเป็นคนในพื้นที่เขาจะรู้นะบ้านหลังนี้อยู่ตรงไหนนะแล้วก็มีคนเจ็บป่วยอะไรยังไงบ้างนะครับและโดยเฉพาะคนป่วยเนี่ยนะครับเป็นผู้ป่วยติดเตียงหรือเปล่าเป็นผู้ป่วยระดับไหนนะครับหรือเป็นคนพิการนะครับถ้าหากว่าเขาสำรวจเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะเขาก็จะแจ้งข้อมูลเข้ามานะครับโดยเฉพาะกรณีนี้นะทาง ท่านนายกธินกรสุขเอี่ยมนะฮะส่งเจ้าหน้าที่ก็คือมีรองรองปลัดอบตด้วยนะรองปลัดมณีวรรณสิงห์สกุลนะฮะก็ลงไปช่วยเหลือด้วยนะครับอันนี้เป็นความคืบหน้าที่เราได้นำเสนอให้กับทางท่านผู้ชมเนี่ยนะครับ ส่วนที่แจ้งข้อมูลก่อนหน้านี้อีกท่านหนึ่งก็คือคุณพรพิมล นะ คุณคุณพรพิมลเนี่ยนะครับนะที่เป็นคนพิการประเภทสองบกพร่องทางการได้ยินนะครับเนี่ยตอนนี้ต้องสื่อสารเนี่ยนะฮะถ้าต้องให้น้องบิวสื่อสารนะครับที่แจ้งต้องการ ทำงานในตำแหน่งธุรการนะครับมีประสบการณ์ทักษะด้านงานเอกสารการจัดเก็บข้อมูลการใช้โปรแกรม Microsoft Office นะครับสามารถจะทำงานร่วมกับคนอื่นได้เป็นอย่างดีนะที่คุณพรพิมลดวงเกิดนะครับนะซึ่งตอนนี้เนี่ยทางทีมงานของเราประสานงานไปที่หัวหน้ากลุ่มงานส่งเสริมการจ้างงานคนพิการและผู้สูงอายุกรมการจัดหางานนะครับหัวหน้าภูริพงศ์วารีศรีนะฮะท่านก็รับข้อมูลตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็จะหาข้อมูลตรงนี้ให้นะครับและเพิ่มเติมตรงนี้ด้วยว่า สิ่งที่คุณพรพิมลดวงเกิดเนี่ยผู้บกพร่องทางการได้ยินเนี่ยนะครับนะเขา จะได้รับการช่วยเหลืออะไรตรงไหนบ้างนะครับตรงนี้ฮะที่ที่ทาง สื่ออาสาประชาชนนะครับเราได้ดำเนินการนะตรงนี้นะที่บอกว่าใครที่เป็นผู้พิการนะครับแล้วยังไม่มีงานทำแจ้งข้อมูลเข้ามาตรงนี้ใครที่เป็นคนพิการแล้วถูกทอดทิ้งใครพบเห็นก็แจ้งมาที่นี่นะครับสื่ออาสาประชาชนช่วยคนพิการเราจะถ่ายทอดถึงกันทั้งหมดเลยนะครับส่วนกรณีที่ท่านผู้ชมเนี่ย เป็นคนดูแลเองนะ ไปมีลูกมีหลานมีญาติพี่น้องเป็นคนพิการ ท่านเป็นผู้เป็นผู้ที่ดูแลเนี่ยนะครับนะท่านได้สิทธิ์ดีด้วยนะก็คืออะไรรู้ไหมกรณีอย่างนี้นะครับจะมีการช่วยเหลือในเรื่องของการดูแลคนพิการนะครับแล้วก็ให้ให้กู้ยืมเพื่อการดูแลที่พักอาศัยของคนพิการนะครับแล้วก็การช่วยเหลือการสร้างงานสร้างอาชีพเพื่อคนพิการด้วยโดยคนดูแลเนี่ยนะครับนะโดยคนดูแลเนี่ยนะครับเขาก็ได้สิทธิ์ตรงนี้ด้วยไง นี่เป็นเรื่องพิเศษที่ที่ที่ทางอาสามาช่วยเพื่อคนพิการได้ถ่ายทอดข้อมูลตรงนี้เพราะว่าตรงนี้แหละครับที่ทาง กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตนะของคนพิการเนี่ยนะครับเขาช่วยเหลือตรงนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นใครก็ตามนะครับที่เรา เป็นคนพิการ เป็นคนที่เห็นคนพิการนะครับหรือว่าเป็นญาติพี่น้องคนพิการนะครับเป็นคนที่ดูแลคนพิการอยู่ด้วย ท่านติดตามสื่ออาสาประชาชนนะช่องทางนี้นะครับ ช่องทางทาง เฟซบุ๊ก นะฟัง เฟซบุ๊ก แล้วก็สิทธิ์ที่ท่านจะได้นะครับนอกจากเรื่องความรู้แล้วนะครับเรื่องของทักษะแล้วได้โอกาสได้แล้วนะครับยังมีเรื่องของเอ่อสิ่งที่ท่านจะได้รับนะมี ท่านที่โชคดีวันนี้ใช่ไหมครับ ออกมาแล้วนี่ท่านท่าน คุณอะไรนะที่ได้รับแล้ว คุณมุกดา ก๋วยเตี๋ยวไก่บ้านยำไก่นะอยู่ที่ไหนเนี่ยคุณมุกดาก๋วยเตี๋ยวไก่บ้านยำไก่ที่เป็นแฟนรายการของทางสื่ออาสาประชาชนผ่านทาง เฟซบุ๊ก เนี่ยนะครับคือคอมเมนต์มาทาง เฟซบุ๊ก นะฮะสื่ออาสาประชาชนนะสื่ออาสาช่วยคนพิการมาอยู่ตรงนี้เลยนะครับก็ได้ตรงนี้นะนี่เป็นนี่เรียกว่าคุณมุกคุณมุกดาเนี่ยก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวไก่บ้านเนี่ยนะครับเนี่ยนี่เป็นแฟนคลับเลยนะฮะเราว่า เอฟ ซี ของทางสื่ออาสาประชาชนของเราเลยเพราะฉะนั้นท่านได้กระติกนี้นะครับแล้วก็ทางทีมงานของเราจะส่งไปให้นะครับอันนี้ขอบคุณเลยทุกๆท่านนะที่ท่านได้ติดตามเนี่ยท่านมีโอกาสได้รับของที่ระลึกจากเราทั้งนั้นนะครับเพราะว่าท่านเป็นคนที่ช่วยสนับสนุนนะการทำรายการที่ช่วยเหลือคน ทั้งหมดนะครับวันนี้ทาง รายการอาสามาช่วยเพื่อคนพิการนะครับซึ่งเราก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับจากหน่วยงานต่างๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือทางกำลังใจจากคนพิการนะครับที่เขาได้ทำอยู่นะฮะและเขาสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นะครับตรงนี้แหละที่สำคัญนะขอบคุณทางล่ามภาษามือของเรานะครับด้านซ้ายมือของผมเนี่ยนะฮะคุณคุณปรารถนารังสีทองนะครับน้องบิวที่ถ่ายทอดเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยนะครับให้กับคนพิการทางการได้ยินนะฮะเขาได้รับทราบว่ากระบวนการทั้งหมดนี้ในการที่การดำเนินการการช่วยเหลือการสร้างงานสร้างอาชีพและการดำเนินการการช่วยเหลือจนถึงที่สุดเนี่ย คุณได้รับสิทธิ์ตรงนั้นด้วยและคุณเป็นหนึ่งในหลายๆคนนะครับที่เราช่วยเหลืออาสามาช่วยเพื่อคนพิการซึ่งได้รับการสนับสนุนงบประมาณในการผลิตจากกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการจากกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นี่เป็นโอกาสดีนะครับอยากให้ทุกคนได้ติดตามนะครับอย่าลืมพบเห็นคนพิการที่ไหนก็ตามนะหรือเป็นคนติดเตียงที่ไหนก็ตามนะครับติดต่อมาที่นี่ฮะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ถึง สาม นะครับอาสามาช่วยเพื่อคนพิการวันนี้ผมพจน์โพสีขอบคุณทุกท่านเลยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับเราจะมีรายการแบบนี้ทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาดีอย่างนี้ครับ เก้านาฬิกาถึง สิบนาฬิกา วันนี้ลาไปแล้วขอบคุณและสวัสดีครับ
แม้ตาจะมืดแต่ใจยังมองเห็น โลกที่เป็นด้วยรักไม่เคยจาง แม้เสียงเงียบหายแต่ใจยังร้องดัง บอกทุกอย่างผ่านหัวใจที่มั่นคง แม้ทางเดินจะขรุขระบาง แต่เราอยู่ข้างเธอ